ทุกวันนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ก็มักจะพกทั้งแท็บเล็ตแล้วก็มือถือในการทำงานใช่ไหมจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะพกแค่มือถือแค่เครื่องเดียว แต่ว่าเหมือนว่ามีทั้งแท็บเล็ตแล้วก็มือถือ ส่วนตัวผมเลือกที่จะใช้ Galaxy Z Fold 6 เครื่องนี้ครับ ก็เหมือนมีทั้งโทรศัพท์แล้วก็แท็บเล็ตในตัวเดียวกัน จอใหญ่ครับแบ่งใช้งานได้3หน้าจอ แล้วก็เรื่องกล้องครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล ซูมไกลได้ 30 เท่า แล้วก็ถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ 8K เลยครับ การแบ่งใช้งาน 3 หน้าจอของผมก็ง่ายๆครับ เพียงแค่กดที่แอปครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดครับ เลือกเป็นเปิดมุมมองหน้าจอแยกครับ แล้วก็เลือกแอปลากเข้ามา แบบนี้ครับ แล้วก็แบบนี้ แค่นี้ครับเราก็จะแบ่งใช้งาน 3 หน้าจอได้แล้วครับ แล้วก็สลับไปมาแบบนี้ได้เลยครับ แล้วผมยังมี AI ผู้ช่วยอัจฉริยะในการช่วยผมแปลบทสนทนาเวลาคุยกับชาวต่างชาติ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับเพื่อแสดงจอนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ คุณสบายดีไหม นอกจากผมจะมี Galaxy Z Fold 6 ที่ใช้ในการทำงานครับ ผมยังมี Galaxy Watch Ultra ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพของผมอีกด้วยครับ Galaxy Watch Ultra ครับ เป็นผู้ช่วยสุขภาพของผม ไม่ว่าจะเป็นการวัดความดันครับ พอเราวัดความดันจากตัวนาฬิกาครับ ค่าต่างๆ ก็จะไปแสดงที่หน้าจอบน Galaxy Fold 6 ของผม นอกจากจะวัดความดันที่ตัวนาฬิกา Watch Ultra ได้แล้วครับ ยังวัดความเครียดทั้งวันจากตัว Watch Ultra ได้อีกด้วยครับ ตรงนี้ครับ ก็ความเครียดของเราเนี่ยสามารถดูที่ Samsung Health ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับ Galaxy Watch Ultra ตัวนี้ครับ ก็ยังเป็นโค้ชการนอนของผมอีกด้วยครับ เวลาเรานอนเนี่ยก็จะสามารถบันทึกค่าสถิติต่างๆ แล้วเราก็มาสามารถดูที่ Samsung Health ได้ครับ ว่าเรานอนหลับลึกกี่ชั่วโมงอุณหภูมิผิวหนังเป็นยังไงครับ แล้วก็นอนกรนไหม สามารถวัดจากตัว Galaxy Watch Ultra ได้อีกด้วยครับ แค่ผมมี Galaxy Fold 6 แล้วก็ Galaxy Watch Ultra ครับ ชีวิตในการทำงานแล้วก็สุขภาพของผมก็ดีขึ้น